ตัวแบบ จำลองนะครับที่มันเป็นแบบแยกห้องนะครับ คิดห้องใครห้องมันแยกกันนะ ไม่เหมือนยูนิฟอร์มแบบแรกที่เหมา ทุกห้องเป็น well mix เหมือนกันหมดเนี่ย อันนี้เขาบอกว่าไดอะแกรมเขียนอยู่ในรูปที่สี่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูรูปที่สี่ว่าเป็นยังไงเนาะ รูปที่สี่ รูปที่สี่คือรูปนี้นะครับ เป็นไดอะแกรมของ ระบบที่ว่ามองห้องแยกกัน อันนี้ ถ้าเคยทำพวก สมดุลมวลของพวกมลพิษในห้อง ปรับอากาศอยู่บ้างเนี่ย อันนี้มันจะพอมองออกนะครับ แต่เดี๋ยว จะไม่ลงรายละเอียดเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวพยายามจะอธิบายให้เห็นภาพเนาะ ตัว เส้นสีเขียวเนี่ยมันก็คืออากาศภายนอกเนาะ ส่วน เส้นสีแดงเนี่ยก็คืออากาศหมุนเวียนครับ อันนี้คือออกจากห้องไปแล้วนะครับ แล้วก็วนกลับมา หมุนเวียนกลับเข้าห้องใหม่นะครับ อย่างที่บอกเนาะ ให้นึกถึงรูปนี้เอาไว้นะครับ ให้นึกถึงรูป อะไรใน standard หกสิบสอง ที่เราพูดกันบ่อยๆครับ ให้นึกถึงรูปนี้เอาไว้เนาะ เราจะมีอากาศเข้าใช่ไหม แล้วก็มีอากาศ return ออกไปใช่ไหมครับ เนาะ แล้วก็จะมีอากาศ recirculate เนาะ ตรงนี้เนาะ ถ้าดูตามรูปนี้เนี่ย เรานิยมเขียนแบบนี้เนาะ อันนี้เป็น outdoor air อันนี้เป็น supply air นะครับ อันนี้เป็น return air อันนี้เป็น exhaust air นะครับ ไอ้ตรงที่วนกลับมาตรงนี้คือ recirculated air แล้วตัว เอ เอช ยู เนี่ยมันมักจะอยู่ตรงนี้เนาะ ในนี้ก็จะมีคอยร้อนคอยเย็นอะไรก็ว่าไปนะครับ ที่ทำหน้าที่ปรับอากาศมีฟิลเตอร์มีอะไรแบบนี้ ซึ่งรูปที่เราเห็นเนี่ยมันก็คือแบบนี้เลยนะครับ outdoor air ที่เป็นเขียวๆเนี่ยนะครับ ก็คือไอ้เส้นนี้แหละนะครับ วิ่งเข้าไป แต่ว่าเขาวาดให้มัน คือจริงๆมันต้องวิ่งมาเจอกับ recirculated air แล้วค่อยผสมกันแล้วก็เข้า เอ เอช ยู ใช่ไหมแบบที่ข้อความเขาอธิบายอ่ะ คือไอ้รูปไดอะแกรมอย่างเงี้ยอ่ะมันมันไม่ได้ทดแทนของจริงที่หน้าตามเป็นอย่างนี้หรอก แต่ว่าในทางคณิตศาสตร์ในการทำ สมดุลมวลของมลพิษอ่ะ อ่ามันมันจะให้ให้ผลลัพธ์สุดท้ายเหมือนกันนะครับ อย่าง outdoor air สีเขียวเนี่ยนะครับ มันก็คือก็คือถือว่าอากาศวิ่งเข้านี่เลยนะครับ ส่วน recirculated air ก็คือเนี่ยกลับออกมาจากห้องใช่ไหมกลับออกมาจากห้องคือเส้นนี้เนาะ ส่วน recirculate กลับมาใส่ห้อง recirculate กลับมาใส่ห้องก็คืออันนี้นะครับ recirculate กลับมาใส่ห้อง ส่วนตรงนี้ exhaust ทิ้งออกข้างนอกไปเลยก็คือก้อนนี้เนาะ exhaust ทิ้งออกข้างนอกไปเลย โอเคนะครับ อ่ะก็ให้ดูเทียบกันแบบนี้เนาะ ทีนี้ อย่างตรงเขาจะทำสมดุลตัวเชื้อโรคอะสมดุลตัว อะไรอะ เอ่อตัวเชื้อโควิดนะครับ ตัว quanta นะครับ อ่ะอย่างอากาศภายนอกใช่ไหม ไอตัว อาร์ เอ็น ก็คือ เอ่อ air change per hour ของอากาศภายนอกใช่ไหมครับ อันนี้คูณกับจำนวนห้องนะครับ ซึ่งเขาสมมติว่า เอ่อมี susceptible คือ S เนี่ยกี่คนน่ะ N ก็คือจำนวนคนหรือจำนวนห้อง เพราะเขาสมมติว่าไอ้ห้องต่างๆเนี่ยนะครับ ห้องต่างๆ พวกนี้มันก็จะมีเอ่อ susceptible หรือว่าคนเสี่ยงอยู่ห้องละคนอย่างเงี้ยจำนวนห้องกับจำนวนคนมันจะเท่ากันนะครับ อย่างเงี้ยเอาอากาศภายนอกเข้ามานะครับเอ่อคูณกับจำนวนห้องแล้วก็คูณกับปริมาตรห้องนะครับเนาะไอ้ตัวนี้มันเป็น air change per hour ใช่ไหมครับ ก็คือหนึ่งส่วนชั่วโมงใช่ไหมคูณกับจำนวนห้อง คูณกับปริมาตรห้องก็คือลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นรวมๆทั้งหมดอันนี้ก็เป็น flow rate ที่มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเนาะนี่นะครับ ทีนี้ก็ถ้าเข้าห้องที่หนึ่งก็มันก็ก็มีปริมาตรอากาศที่เข้าห้องที่หนึ่งแค่ก้อนเดียวเงี้ยเนาะ อาร์ เอ็น มันหน่วยนี้ใช่ไหมหนึ่งส่วนอ๋อไม่ใช่เอาใหม่มันคือหนึ่งส่วน h ส่วนปริมาตรห้องก็คือลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นเข้าห้องที่หนึ่งก็เท่านี้แหละครับ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเนาะคือก้อนนี้ ห้องอื่นๆก็คิดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคิดไปทุกๆห้องทุกๆห้องเนาะจำนวนห้องทั้งหมดมี เอ็น เอส นะครับ หากห้องที่มีคนติดเชื้อไปแล้วเนี่ย ห้องที่เหลือก็มีจำนวน เอ็น เอส ลบหนึ่งเนาะนี่นะครับ อันนี้เขาวาดให้ดูเส้นเดียวแต่จริงๆ ถ้ามันแบ่งเป็นหลายๆห้องตรงนี้มันก็จะวิ่งเข้าแต่ละห้องที่มีผู้เสี่ยงเขาอยู่นะครับ ส่วนอากาศที่ออก อากาศที่ออกก็เป็น มันก็จะมีอะไรอะ flow rate จากภายนอกใช่ไหมครับ บวกกับ flow rate ของ recirculate ใช่ไหมซึ่งถ้าดูอันเนี้ยอากาศ อากาศที่ออก อากาศที่เข้าเขาเรียกอะไรนะ supply air กับ return air จริงๆมันมันก็เท่ากันแหละ อย่างขาเข้าตรงนี้เนาะ ขาเข้าตรงนี้มันก็เกิดจาก outdoor air บวกกับ recirculate ใช่ไหม เวลาดูในรูปคือเนี้ย outdoor air บวกกับ recirculate ที่วิ่งกลับมาใช่ไหมครับ ส่วนขาออกก็คือต้องเท่ากับไอ้สองก้อนนี้บวกกันนั่นแหละ ก็คือเอา recirculate กับ outdoor air มาบวกกันก็เป็น flow รวมที่ออกจากแต่ละห้องเนี้ยนะครับเราก็เลยเห็นว่ามันเป็นเนี่ย air change ของ recirculate กับ air change ของ outdoor air บวกกัน แล้วก็ไปคูณกับปริมาตรห้องนะครับส่วนขาเข้าก็อย่าง recirculate เมื่อเมื่อกี้เราดู outdoor air ไปละ recirculate ก็เนี่ยครับ recirculate เข้ามาคูณกับห้องนะ recirculate หน่วยมันเป็นหนึ่งส่วน h ใช่ไหมปริมาตรห้องมันเป็นลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นก้อนนี้หน่วยก็เป็นลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเหมือนกันนะครับอ่ะห้องใครเอ่อห้องอื่นๆก็ก็คิดไปครับในห้องอื่นๆ ห้อง N เอ็น เอส ลบหนึ่งก็คือไอห้องที่เหลือทั้งหมดก็คิดแบบเดียวกันเนาะแต่ละห้องก็จะมีเอ่อ อันนี้อันนี้มันเหมือนเป็นเลขรวมนะแต่จริงๆเขาคิดแยกแต่ละห้องนะครับ อืม โอเค ห้องแรกนี่มันเป็นห้องที่มีมีผู้ป่วยติดเชื้ออยู่เนาะแล้วก็ปล่อย quanta ออกมาเท่ากับ ซี ไอ มั้งใช่ไหมมี quanta ออกมาเป็น Q นะครับ ความเข้มข้นก็ ซี ไอ ห้องอื่นๆก็คืออย่างที่บอกเนาะมีถ้ามีจำนวนคนทั้งหมด เอ็น เอส นะครับ ไอห้องที่หักห้องติดเชื้อตรงนี้ออกไปแล้วก็จะเหลือ เอ็น เอส ลบหนึ่งห้องนะครับ แต่ละห้องมีคนหนึ่งคน เพราะฉะนั้น susceptible subject หรือคนที่เสี่ยงติดเชื้อเนี่ย ก็จะมี เอ็น เอส ลบหนึ่งคนด้วยนะครับ subject ในที่นี้แปลว่าคนด้วยเนาะ คนที่อยู่ในในห้องทดลองนะครับเนาะอืม แล้วก็ exhaust สังเกตว่ามันเป็นอะไรนะ air change ของ outdoor air ใช่ไหมครับ คูณกับจำนวนห้องทั้งหมด คูณกับปริมาตรของแต่ละห้อง อันนี้ก็ตามสมดุลมวลเลยก็คืออะไรนะ เข้ามาเท่าไหร่ ก็ต้องออกไปเท่านั้นนะครับ อันนี้เข้ามาเท่านี้ครับ เวลาออกก็ออกเท่านี้ครับ โอเคไหม ส่วนตรงนี้มันก็เป็นเวียนอยู่ในระบบเนาะ น่าจะพอเห็นภาพเนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันคือค่าความเข้มข้นของ quanta เฉลี่ยนะของจากทุกๆห้อง อันนี้ถ้าตั้งถ้าตั้งเอ่อถ้าตั้งสมดุลมวลอ่ะมันจะเห็นอยู่นะครับ ก็คือเอ่ออย่างอันนี้เป็นความเข้มข้นของห้องที่มีผู้ป่วยติดเชื้อปล่อยออกมาใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นความเข้มข้นของแต่ละห้องใช่ไหมครับ จับบวกกันละหารเฉลี่ยของจำนวนห้องทั้งหมดอย่างเงี้ย อันนี้มันจะเป็นมันจะเป็นความเข้มข้นเฉลี่ยเอ่อของ quanta นะครับ ที่เราได้มาจากทุกๆห้องนะเฉลี่ยกัน เขาเรียกว่ามันเป็นการเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะมันเป็นการเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก คือแต่ละห้องอาจจะมีความเข้มข้นไม่เท่ากันหรอก แต่ว่าเราก็เฉลี่ยถ่วงน้ำหนักกัน แล้วก็จะได้เป็น quanta เฉลี่ยของทุกๆห้องนะครับ ที่ไหลมาผสมกันเนาะ และไอ้ค่าเฉลี่ยของทุกๆห้องเนี่ย มันจะกลายเป็นค่าเฉลี่ยของความเข้มข้นของ quanta ที่มันวนกลับไปในแต่ละห้องเนาะ โอเคไหม คือคนปล่อยเชื้อนี่อยู่ห้องนี้ห้องเดียว เชื้อมันก็ลงมาในอะไรนะ return air เดี๋ยว return air มันก็จะกลายสภาพเป็น recirculated air แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีเชื้อโรควิ่งเข้าในทุกๆห้องนะครับเนาะโอเคนะครับ ปล่อยเชื้อห้องเดียว แต่ว่าเดี๋ยวเชื้อมันก็จะไปยังห้องอื่นๆด้วยนะครับภาพรวมของรูปที่สี่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขา derive สมการยังไงนะครับ